ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แทรกเตอร์โอมครับวันนี้ผมจะพานิวฮอนแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ออกไปตะลุยงานผานเจ็ดคู่กับนิวจอนต้านะครับในสวนยางสิบสองไร่นะครับเราไปดูกันนะครับว่านิวฮอนแลนด์คันนี้จะไถเป็นยังไงไถคู่ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ แล้วจะได้หรือเปล่านะครับรอยไถจะเหมือนกันหรือเปล่ารถจะแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ผมก็เอามาใส่ผานของ แอล สี่เจ็ด นะครับซึ่งผมอัพเป็นใบยี่สิบหกนะก็สภาพนะทุกคนก็ ก็ได้อยู่นะผมว่าข้างนี้ก็ครึ่งใบพอดีนะครับครึ่งนี้ก็อยู่ครึ่งล้อพอดีน่าจะไถดีอยู่นะแต่ว่าต้องไปลองกันดูว่ารอยไถจะเหมือน เอ็ม เก้าห้า หรือเปล่าแต่ผมว่าใบยี่สิบหกเหมือนกันน่าจะไม่มีปัญหาครับ ลุยงานกันครับขับโดยพี่ณสายรอครับงานการไม่ทำวันๆเสยแต่ผม ไปกับพี่เทนเที่ยงดำนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงนะครับแปลงนี้เนี่ยเรามาใส่สามจานไว้หลายวันแล้วทุกคนวันนี้ก็มาพวนผ่านเจ็ดนะครับ วัดดีแล้ว อ่ะ กายแกนกลางด้วยพี่นะ ต้องกายแกนกลางอีก นี่ใบหน้ากินเยอะเกินนะครับขัดท้ายรอย รอยไถไม่เหมือนกัน นี่ครับ นี่ไถตรงขึ้นนะครับหลังจากที่เราคลายแกนกลาง ตรงนี้ลองระวังนะพี่นะ เอวางไปได้เลยครับมีระบบดับคอนโทรล ตั้งความลึกช่วยไถด้วยนะใส่ง่ายครับ ไปวัด เดี๋ยวเราจะให้พี่ณะลองไถดูนะครับ เริ่มจากไถด้วยเกียร์โลสามทุกคนโลสามก็เร็วนะสำหรับนิวฮอลแลนด์ เกียร์ high ไถไม่ได้ครับ นิวฮอลแลนด์ขับง่ายครับ ใครๆก็ขับได้ ยิ่งมีระบบ lift automatic นี้สุดยอดเลยไม่ต้องเลี้ยงผ่านเลยครับมี draft control ช่วยไถด้วย ใครที่สนใจแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ก็ติดต่อไปได้ที่เพจนิวฮอลแลนด์สายใต้ของแทรกเตอร์บอยนะครับ ผ่านครับ อัพเป็นใบยี่สิบหก นี่หักสายตรงสปริงเวทกดนะครับ ยังไงก็ใส่ตรงครับ รอบนี้เดี๋ยวเราจะไถด้วยเกียร์โลซีนะครับ ไม่ไหว <laughs> ขึ้นควรสาม เอาโลซี ต้องที่เสมอครับขึ้นควรไม่ไม่ไหวทุกคนแต่มันค่อนข้างจะเร็วอยู่ เราไม่ต้องเหยียบกันเยอะไง โคตรมันทุกคนนิวฮอนแลนด์ ใช้เกียร์โลสามครับไหนนะก็ผสมแล้วโลสามโลสี่ประมาณนั้นครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ตัวหลังคายาวมาแบบ ใจดีทุกคนไม่ค่อยร้อน ไม่เหมือนตอนแรกนะ เพราะคันนี้พี่บอยก็ซื้อเองนะครับของนิวฮอนแลนด์สายใต้เขาเลยครับ เดี๋ยวผมไปยาวเลยดีกว่า เดี๋ยวให้น้องเต็นเก็บตามหลังเองนะครับ เออเราก็ไถวันนี้เต็นมันอยากจะแหวกแดงสองข้างให้เสมอกันมั้งให้มันเป็นภูอ่ะ เวลาลงควนนี่แบบไปชิวๆเลยครับทุกคน รีบแต่เวลาที่รอยไถใหญ่ๆแล้วแบบวัดได้แรงอกเลย แต่ว่าเต้นตัดเป็นแนว เราเล็งไว้ตรงหลักนูนก็พอ นี่เก็บขวางงานนะตรงไหนที่มันติดถนนนะทุกคนแล้วก็มีคูถนนอยู่แล้วเราไม่ต้องไปไถเป็นคูนะครับเราก็พลิกลงมาหาถนนแบบนี้เลยนะทุกคน แต่ตรงนี้ไถไม่ได้เพราะมันเป็นแป๊บประปานะครับ ซึ่งเราก็ไถสักประมาณ ห้าถึงหก ครั้งเพื่อเก็บรอยล้อตรงที่เราเลี้ยวหัวนะทุกคน นี่ครับอย่ามีรอยล้อนะครับ ฝั่งนิวแลนด์พี่นะสายเราของเราก็เก็บหัวแดนตรงนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังเนาะ เพราะว่ามันเป็นเศษอยู่ครับจับงานไม่ได้แล้วนะครับ นะครับใส่ตามหลังกันตรงนี้เก็บสองคันครับ งานจะได้ออกมาไว ฝันเจ็ด ซี เอ็ม ที นะครับตอนนี้เราก็เก็บที่แดนแล้วนะครับ นิวจอนต้าเก็บเองนะครับ นี่ครับนิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ทุกคนไถคู่กับรถใหญ่สบายเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผ่านผมใส่เป็นใบยี่สิบหกรอยไถมันก็เลยเหมือนกับนิวจอนต้านะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังมีระบบลิฟต์ automatic นะทุกคน แรงเหลือๆครับ ท่านใดสนใจแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ก็ สอบถามได้ที่เพจนิวฮอลแลนด์สายใต้ของพี่แทรกเตอร์บอยของเราเลยนะครับ